หลังจากที่พระเอกได้หย่ากับนางเอกแล้ว พระเอกก็ได้ฉีกใบหย่าทิ้ง เพราะว่าตัวเขานั้นไม่อยากหย่า และตัวเขานั้นจะเป็นคนช่วยชีวิตนางเอกเอง แล้วนางเอกก็ต้องรอด นางเอกก็เลยบอกพระเอกไปว่ายิ่งพระเอกนั้นยื้อไว้แบบนี้ ตัวเธอก็ยิ่งทรมานใจ พระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่าตัวเขานั้นเข้าใจแล้ว และเขาก็จะหย่าให้นางเอกถ้านางเอกต้องการ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าพระเอกนั้นจะยอมตัดใจจากนางเอก และนางเอกก็ต้องสัญญากับพระเอกว่าต่อไปนี้นางเอกนั้นจะทำทุกอย่างตามที่พระเอกบอก แล้วพระเอกก็จะหย่าให้กับนางเอก แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาพบกับพ่อของเขา พระเอกได้บอกพ่อไปว่าตัวเขานั้นจะทำงานให้ขยันกว่าเดิม ถ้าพ่อนั้นยอมให้พระเอกนั้นคบกับนางเอก แต่พ่อก็บอกพระเอกไปว่าพระเอกนั้นรั้นไม่เข้าท่า แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่ร้านอาหาร นางเอกได้มาที่ร้านอาหารแล้วก็ล่ำลาเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ผู้จัดการ แล้วผู้จัดการก็เล่าให้นางเอกฟังว่าตัวเขานั้นรู้จักพระเอกมา ยี่สิบ ปีแล้ว และพระเอกก็ไม่เคยเป็นเดือดเป็นร้อนแบบนี้มาก่อน และที่พระเอกเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านางเอก และผู้จัดการก็ต้องขอโทษนางเอกเรื่องพระเอกด้วย และจากนั้นในวันถัดมาพระเอกก็ได้พานางเอกมาทำคีโม แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน พระเอกได้บอกนางเอกไปว่าให้นางเอกนั้นรอหน่อย เพราะอีกหน่อยก็คงมีข่าวดี และตัวเขาก็จะช่วยนางเอกเต็มที่ หลังจากที่นางเอกได้แยกกับพระเอกแล้ว นางเอกก็ได้มาพบกับเจ้าหนี้ที่ดักรออยู่ นางเอกได้ไปนั่งคุยกับเจ้าหนี้ และเจ้าหนี้ก็บอกนางเอกไปว่าแค่นางเอกเซ็นเอกสารนี้ นางเอกก็จะได้เงินแล้ว นางเอกก็เลยถามเจ้าหนี้ไปว่าใครเป็นคนสั่งเจ้าหนี้ให้มาทำแบบนี้ แต่ว่าเจ้าหนี้ก็ไม่ยอมบอก และก็บอกให้นางเอกนั้นยอมเซ็นสัญญาไปเถอะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี แล้วค่าเซ็นสัญญาก็สูงถึงห้าร้อยล้านวอน นางเอกก็เลยฉีกสัญญาทิ้ง แล้วก็บอกเจ้าหนี้ไปว่าตัวเธอนั้นใกล้ตายแล้ว เงินมากแค่ไหนก็ไม่สำคัญ แล้วจากนั้นวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้พาลูกสาวไปฝากไว้กับแม่แฟนเก่า เพราะว่าตัวเธอนั้นต้องการไปเที่ยว แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอกพระเอกได้ไปเยี่ยมแม่ของเขา เพราะว่าตอนนี้แม่นั้นกำลังจะได้ผ่าตัด แล้วแม่ก็ได้บอกพระเอกไปว่าถ้าผ่าตัดแล้วก็ให้นางเอกกับลูกสาวมาเยี่ยมแม่หน่อย เพราะว่าตอนนี้แม่คิดถึงทั้งคู่ตลอด แล้วนางเอกก็ร้องไห้ แล้วก็ขอโทษแม่ไม่หยุด ถ้าอย่างไงก็ฝากพระเอกไปบอกนางเอกด้วยให้มาเยี่ยมแม่ แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ออกจากห้อง แล้วก็มาพบกับนายุน เพราะว่านายุนได้หิ้วดอกไม้เพื่อมาเยี่ยมแม่พระเอกพระเอกได้ไปนั่งคุยกับนายุน แล้วก็บอกกับนายุนไปว่าต่อไปนี้นายุนนั้นอย่ามาพบกับตัวเขาอีก แล้วพระเอกก็ยอมรับว่าสมัยก่อนตัวเขานั้นชอบนายุนจริง แต่ว่าตอนนี้ตัวเขานั้นชอบนางเอกแล้ว แล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่พ่อพระเอก พ่อได้มาตรวจสุขภาพ แล้วก็รู้โดยบังเอิญว่าพระเอกนั้นกำลังหาหมอ เพื่อมารักษานางเอกอยู่แล้วพ่อก็ถึงกับอุทานว่าพระเอกนั้นบ้าไปแล้วที่ทำแบบนี้แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอกพระเอกได้กลับมาที่ร้านอาหารแล้วก็ได้ยินเจ้าหนี้คุยโทรศัพท์เรื่องของนางเอกพอดีพระเอกก็เลยเดินเข้าไปตบกระบาลเจ้าหนี้แล้วก็เค้นความจริงเรื่องของนางเอกจนเจ้าหนี้นั้นยอมบอกความจริงว่าคนที่สั่งเจ้าหนี้ให้มาทำเรื่องนี้ก็คือพี่ชายของพระเอกนั่นเองแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปหาพี่ชายของเขาแล้วก็ถามพี่ชายไปว่าพี่ชายส่งเจ้าหนี้ไปหานางเอกทำไมพี่ชายก็เลยบอกพระเอกไปว่าที่ส่งคนไปก็เพราะว่าต้องการให้นางเอกเอาเงินมาคืนพ่อเพราะไม่งั้นตัวเขาก็จะลากนางเอกเข้าคุกพระเอกก็เลยบอกกับพี่ชายไปว่าพี่ชายห้ามส่งคนไปยุ่งกับนางเอกอีกพี่ชายก็เลยบอกพระเอกไปว่าให้พระเอกไปลาออกจากบริษัทเพราะไม่งั้นพี่ชายก็จะเล่นงานพระเอกแล้วก็นางเอกด้วยแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปตามหานางเอกที่ร้านทำเล็บแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้พบกับนางเอกเพราะว่านางเอกนั้นไม่อยู่ที่นี่พระเอกก็เลยไปตามหานางเอกที่บ้านแฟนเก่าแต่ว่านางเอกนั้นก็ไปอยู่ที่นี่ลูกสาวก็เลยบอกพระเอกไปว่าตอนนี้นางเอกนั้นไปเที่ยวแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่นางเอกนางเอกได้ไปเที่ยวที่บ้านเก่าแล้วก็ได้ย้อนดูเรื่องราวในอดีตที่เคยอาศัยอยู่กับคุณย่าแล้วจากนั้นนางเอกก็ได้มาพักที่รีสอร์ทที่อยู่ริมทะเลแต่ว่าในตอนนี้อาการป่วยของนางเอกก็ได้กลับมาอีกครั้งนางเอกก็เลยโทรหาพระเอกแล้วก็ถามพระเอกไปว่าถ้าอีกหน่อยตัวเธอนั้นน่าเกลียดกว่านี้พระเอกนั้นจะยังรับได้ไหมแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาหานางเอกแล้วก็บอกนางเอกไปว่าต่อให้นางเอกน่าเกลียดกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่าตัวเขาก็รับได้แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้อยู่ดูแลนางเอกจนถึงตอนเช้าพระเอกได้ไปหาซื้อของแล้วก็ทำอาหารให้กับนางเอกกินแล้วในตอนนี้ทั้งคู่ก็มีความสุขเป็นอย่างมากแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เอาแหวนให้กับนางเอกแล้วก็เกี่ยวก้อยเพื่อเป็นการประทับตาแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาส่งนางเอกที่บ้านแฟนเก่าแล้วจากนั้นฉากก็ตัดไปที่พ่อพระเอกพ่อได้นัดพี่ชายมาพบแล้วก็ต่อว่าพี่ชายที่ปล่อยข่าวเรื่องที่พระเอกซื้อขายอวัยวะแล้วจากนั้นพ่อก็ได้เอาจดหมายร้องเรียนให้กับพี่ชายดูแล้วก็ยังมีเรื่องที่พี่ชายยักยอกเงินบริษัทเพื่อเอาไปใช้ส่วนตัวแล้วพ่อก็สั่งให้พี่ชายนั้นไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ซะแล้วพ่อนั้นจะยอมยกโทษให้แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอกพระเอกได้ไปพบกับพ่อของเขาเพื่อขอลาออกจากบริษัทแต่พ่อก็บอกพระเอกไปว่ายังไม่ต้องลาออกเพราะว่าเรื่องนี้นั้นมันยังไม่แดงแล้วก็ยังพอมีทางแก้ไข แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ไปเจอพี่ชายโดยบังเอิญที่ลิฟต์พระเอกได้บอกพี่ชายไปว่าตัวเขานั้นจะยอมหลีกทางให้แต่มีข้อแม้ว่าพี่ชายต้องไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับนางเอกอีกแล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่นางเอกพ่อได้มาพบกับนางเอกแล้วก็เอาเอกสารการรักษาให้กับนางเอกซึ่งผลการรักษานั้นก็ไม่ค่อยดีนักแล้วพ่อก็บอกนางเอกไปอีกว่าให้นางเอกเซ็นรับสารภาพเรื่องการซื้อขายอวัยวะทุกอย่างซะว่าทั้งหมดนั้นเป็นความคิดของนางเอกและแผนการทุกอย่างต้องล้มเลิกเพราะว่าการผ่าตัดนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วถ้าไหนๆนางเอกต้องตายนางเอกก็ควรทำดีก่อนตายสักครั้งและพรุ่งนี้นางเอกก็ต้องมาให้คำตอบพ่อ แล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ไปพบกับหมอ แล้วก็เอาเอกสารการรักษาที่พ่อพระเอกให้มาให้กับหมอ แล้วหมอก็บอกกับนางเอกไปว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าความเห็นในการรักษาก็ไม่ต่างจากที่หมอได้ทำก่อนหน้านี้ แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอก พระเอกได้มาหาลูกสาว ส่วนลูกสาวก็ถามพระเอกไปว่า พระเอกนั้นคืนดีกับนางเอกแล้วเหรอพระเอกก็เลยบอกไปว่าใช่ แล้วจากนั้นนางเอกก็เดินเข้ามา เมื่อพระเอกได้พบกับนางเอก พระเอกก็ได้เอาดอกไม้ให้กับนางเอก แล้วก็บอกว่านางเอกหน้าตาดูสดใสขึ้น แล้วจากนั้นนางเอกก็ได้ถามพระเอกไปว่า พระเอกได้ผลการรักษาจากอเมริกาหรือยัง พระเอกก็ได้ตอบไปว่าตัวเขานั้นได้รับแล้ว และผลมันก็ดีมาก แล้วจากนั้นลูกสาวก็ได้เข้ามาพระเอกก็เลยแบกลูกสาวเพื่อเดินไปส่งบ้าน และระหว่างที่เดินอยู่นั้น พระเอกก็ถามนางเอกไปว่านางเอกเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเกิดมีแฟนแล้วนางเอกจะทำอะไร นางเอกก็บอกพระเอกไปว่าก็คงเดินจูงมือกัน แล้วก็เดินดูดอกซากุระ แล้วนางเอกก็ถามพระเอกไปว่าพระเอกนั้นชอบเธอจริงๆเหรอ พระเอกก็เลยบอกนางเอกไปว่าตัวเขานั้นไม่บอก แล้วฉากก็ตัดไปที่นายุน พี่ชายได้มาหานายุนในสภาพที่เมาแอ แล้วก็ถามนายุนไปว่านายุนนั้นเห็นว่าตัวเขานั้นเป็นอะไร นายุนก็เลยไล่ให้พี่ชายนั้นออกไป ส่วนพี่ชายก็บอกกับนายุนไปว่าพระเอกนั้นรักกับนางเอก และสุดท้ายนายุนก็เป็นได้แค่ตัวอิจฉาและด้วยความรำคาญนายุนก็เลยเดินหนีพี่ชายไป แต่พี่ชายก็คว้าแขนนายุนเอาไว้ นายุนก็เลยผลักพี่ชายจนล้ม แล้วก็ถามพี่ชายไปว่าในชีวิตของเขานั้นเคยรักใครจริงๆบ้างไหม พี่ชายก็เลยถามนายุนไปว่า แล้วคนแบบนั้นมันมีจริงๆด้วยเหรอ นายุนก็เลยบอกพี่ชายไปว่าก็เธอนี่ไง เพราะว่าผู้ชายคนนั้นสามารถมีความรักจากก้นบึ้งของหัวใจได้ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่นายุนนั้นยังรักพระเอก แล้วก็จะรักตลอดไป แล้วจากนั้นพี่ชายก็ได้มาเที่ยวที่เล้า โดยที่มีเจ้าหนี้นั้นมาทวงค่าแรง ในตอนแรกพี่ชายนั้นปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ถูกเจ้าหนี้อัดจนต้องยอมจ่ายเงินในที่สุด แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่นางเอก นางเอกได้มาหาพ่อพระเอกที่บริษัท แล้วก็เซ็นเอกสารเพื่อเป็นการยินยอมรับความผิดทั้งหมด และนางเอกก็ไม่ต้องกังวล เพราะเอกสารนี้ถึงเซ็นไปนางเอกก็ไม่มีความผิด เพราะว่าพ่อแค่จะเอาเอกสารนี้ไปใช้เพื่อความน่าเชื่อถือในบริษัทเท่านั้น แล้วพ่อก็ถามนางเอกไปว่านางเอกต้องการค่าตอบแทนเท่าไหร่ นางเอกนั้นไม่ตอบ แล้วก็เอาเงินก่อนหน้านั้นคืนให้กับพ่อพระเอก และที่นางเอกเอาเงินมาคืนนั่นก็เป็นเพราะว่าเงินนี้ได้มาอย่างไม่ถูกต้อง และนางเอกก็ต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก แล้วจากนั้นฉากก็ตัดมาที่พระเอก พระเอกได้ไปเยี่ยมแม่ เพราะว่าตอนนี้แม่ได้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาพบกับหมอ เพื่อถามถึงเรื่องการผ่าตัดของนางเอก หมอก็บอกพระเอกไปว่ามันอันตรายมาก เพราะว่าตอนนี้ก้อนเนื้อได้ขยายใหญ่ แล้วถ้ายังไงถ้าจะผ่าตัดจริงๆ ก็ลอยก้อนเนื้อนั้นเล็กลงก่อนดีกว่า พระเอกก็เลยถามหมอไปว่าแล้วก้อนเนื้อมีโอกาสที่จะเล็กลงบ้างไหม หมอก็เลยบอกพระเอกไปว่า ตอนนี้การฉายแสงก็ไม่ช่วยเท่าไหร่แล้วจากนั้นพระเอกก็ได้เอาผลการวินิจฉัยจากอเมริกาให้กับหมอหมอก็เลยบอกพระเอกไปว่าวันก่อนนางเอกได้เอาผลให้กับหมอดูแล้วแล้วหมอก็ได้อธิบายไปแล้วเมื่อพระเอกได้รู้พระเอกก็ถึงกับตกใจเพราะว่าตัวเขาไม่คิดว่านางเอกนั้นจะได้รับผลตรวจมาก่อนแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาพบกับพ่อของเขาแต่ก็กลับเจอพี่ชายที่นั่งขาเดี้ยงอยู่พี่ชายได้บอกพระเอกไปว่านางเอกได้เซ็นรับสารภาพทุกอย่างแล้วเรื่องที่มีการซื้อขายอวัยวะเมื่อพระเอกได้รู้แบบนั้นพระเอกก็ได้ไปที่ห้องประชุมแล้วก็รับสารภาพกับทุกคนในห้องประชุมว่าตัวเขานั้นเป็นคนต้นคิดเรื่องที่แต่งงานแล้วก็ซื้อขายอวัยวะแล้วพระเอกก็ได้ขอลาออกจากบริษัทเพื่อเป็นการรับผิดชอบแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้มาคุยกับพ่อนอกรอบแล้วก็ถามว่าพ่อนั้นคุยอะไรกับนางเอกพ่อก็ได้บอกพระเอกไปว่านางเอกนั้นกำลังจะตายทำไมพระเอกถึงได้หลงนักแล้วพ่อก็บอกพระเอกไปว่านางเอกนั้นควรจะทำความดีก่อนตายแล้วพ่อก็ต่อว่านางเอกไปว่าที่นางเอกยอมเอาเงินมาคืนก็เพราะว่านางเอกต้องการมรดกจากพระเอกพระเอกก็เลยบอกกับพ่อไปว่าทำไมพ่อถึงได้ทำแบบนี้แล้วต่อไปตัวเขานั้นจะกล้ามองหน้านางเอกได้ยังไงพ่อก็เลยบอกพระเอกไปว่าเมื่อไหร่พระเอกนั้นจะสำนึกได้สักทีเพราะว่าที่ผ่านมาพ่อก็ทำเพื่อพระเอกไปตั้งมากมายแล้วแต่พระเอกก็บอกกับพ่อไปว่าตัวเขานั้นไม่เคยต้องการและถ้าตัวเขาทำผิดตัวเขาก็พร้อมรับผิดชอบแล้วพระเอกก็ได้ขอลาออกจากบริษัทอย่างเป็นทางการเมื่อยกภูเขาออกจากอกแล้วพระเอกก็ได้มาพบกับนางเอกพร้อมกับดอกไม้หนึ่งช่อที่ถือมาในมือแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้กอดนางเอกด้วยความดีใจ